สวัสดีครับกับผมนายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอปลาปาก วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมผลสำเร็จของศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาของอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมของเราครับ วันนี้เรามาที่แปลงพื้นที่ของนางทัศนาคุ้มหนองฮี อยู่หมู่ที่ 12 ตำบลหนองฮีอำเภอปลาปาก เป็นครัวเรือนเป้าหมายตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล งบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี งบประมาณ 2565 ครับ การดำเนินงานในพื้นที่ 3 ไร่อัตราส่วน 1:2 พื้นที่เป็นดินลูกรัง ภายในแปลงมีการปลูกต้นไม้ 5 ระดับครับ ทั้งไม้สัก ไม้พยุง ยางนา มะม่วง มะนาว มะพร้าว มะละกอ กล้วยนะครับ หลายชนิด มีการทำฝายสันแข็งไว้ทดน้ำด้วย และสามารถเดินข้ามได้ด้วยนะครับ มีการทำฐานการเรียนรู้ได้แก่ฐานรักแม่ธรณี ฐานรักแม่โพธิ์ศพ ฐานเลี้ยงสัตว์ ครบทุกฐานนะครับ มีการทำนาข้าว นอกจากนั้นยังมีการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง เหลือก็แบ่งปันแล้วก็ขาย ได้มีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย และทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง จากการสอบถามนะครับเพราะว่าได้มีการจำหน่ายผลผลิตไปแล้ว ในหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้วย หัวปลีตะไคร้ข่าปลาตะเพียนปลานิล ก็ทำให้มีรายได้เสริมขึ้นจากผลผลิตของโคกหนองนาเฉลี่ย 1,500 ถึง 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ส่งผลให้มีความมั่นคงทางด้านอาหาร รายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น รวมถึงได้แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ด้วยครับ ได้ทำ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เริ่ม ละลายในน้ำ เอาหมดแล้ว ถัง10 ลิตร